หน่วยการเรียนรู้ ฤดูกาล เรื่องฤดูฝน เด็กๆยังจำเพลงฤดูกาลที่คุณครูเคยสอนไปได้ไหมคะ วันนี้เรามาลองร้องแล้วก็เต้นพร้อมกันอีกครั้งนะคะ ไปกันเลยค่ะ ฤดูกาลนั้นแบ่งออกเป็นสามฤดู มีฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว เด็กๆจงจำไว้ให้ดี ไว้ให้ดี ลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เอ๊ะวันนี้ทำไมคุณครูหวานยังไม่มานะ ฝนวันนี้ตกหนักด้วย เอ๊ะคุณครูหวานจะมาไหวไหมนะเด็กๆ เด็กคะคุณครูหวานมานู่นแล้วค่ะเด็กๆดูสิคะฝนตกหนักแต่คุณครูหวานก็ขี่รถมาได้นะคะจอดเลยค่ะครูหวาน
ขอบคุณค่ะครูปาย
ค่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนอีกรอบนะคะพบกับคุณครูปลาย
และคุณครูหวานค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนฤดูกาลอะไรคะคุณครูหวาน
ก็ตามที่คุณครูหวานและคุณครูปายแต่งตัวเลยนะคะ นั่นก็คือฤดูฝนนั่นเองค่ะ
ฝนนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับฤดูฝนนะคะก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะถึงเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะอากาศในฤดูฝนนะคะก็จะเฉอะแฉะนะคะเนื่องจากฝนตกนะคะ ค่ะเด็กๆแล้วเด็กๆจะออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านได้ไหมคะ
ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆเปียกฝนนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆไม่สบายหรือเป็นไข้นั่นเองค่ะ ส่วนการแต่งกายในฤดูฝนนะคะ ก็เหมือนกับครูปลายและครูหวานเลยค่ะ ถ้าเด็กๆจำเป็นต้องออกไปด้านนอกในขณะที่ฝนตกนะคะ
ค่ะ
ก็ควรที่จะมีอุปกรณ์ เช่น ร่มและ
ร่มกันฝนนะคะ
ค่ะ และเสื้อกันฝนเหมือนที่คุณครูหวานสวมใส่อยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็รองเท้านะคะก็ควรเป็นรองเท้าบูทนะคะเด็กๆค่ะ
ค่ะ แล้วฤดูที่เราได้เรียนไปวันนี้คือฤดูอะไรคะ
ฤดูฝนนั่นเองนะคะ
ค่ะ ฤดูฝนนะคะจะเกิดในช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ แล้วเวลาที่ฝนตกเด็กๆควรออกไปด้านนอกไหมคะ
ไม่ควรนะคะ
ไม่ควรนะคะเพราะจะทำให้เด็กเป็นอะไรคะ ไม่สบายหรือว่าเป็นไข้นั่นเองค่ะสำหรับการแต่งกายในฤดูฝนก็เหมือนกับครูป้ายและครูหวานนั่นเองค่ะ ต้องมีร่มและเสื้อกันฝนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหวานและคุณครูปลายก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในฤดูหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ